ทั้ง3คนมีความผิด จากการใช้พลังงานไฟฟ้าหน่วยสุดท้ายของโลกหมดสิ้นไปจะยอมหรือไม่ยอม ไม่ยอมผู้คุมจัดการ
พวกนายทำให้พลังงานหมดโลก พวกนายต้องใช้พลังงานของตัวเองชดใช้ให้ทุกคน
ถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้อะเครื่องปั๊มน้ำก็ใช้ไม่ได้ แล้วจะเอาน้ำไปไหนมาใช้บนตึกวะ
พี่ไม่ไหวแล้วไม่เฮ้ย
รู้เนี่ยว่าขึ้นลิฟต์ครั้งหนึ่งเนี่ยเปลืองค่าไฟไปตั้ง7 บาทเลยอะ
7 บาทเลยเหรอ
ช่วยยกอาจารย์ขึ้นไปเร็วๆตายแล้วเดี๋ยวเขาสอนไม่ทันนะเนี่ยผู้คุมจัดการ เราต้องรีบประหยัดพลังงานไฟฟ้าก่อนที่จะไม่มีพลังงานไฟฟ้าให้ประหยัด
ฉันอุตส่าห์นั่งทำงานมาไม่ยอมหรอกนะ
เราไม่กลัวเครื่องปั่นไฟเขาจะตายเหรอ
ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบ
ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย
เร็ว
ตั้งแต่
เฮ้ย